มาแล้วจ้า รัฐบาลไทย ดุ่ยภรัญ แอดไต้ฟ้า ฝ่าเบิงฝ่าวหา lottery กันเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์นะจ๊ะก็มาพ้อกับแอดมิน ในวันอาทิตย์ที่ 6 เมษายนนะจ๊ะแอดมินก็มีแนวทางดีๆตัวเลขปังๆแนวทางคนดังเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันคือเก่าเนาะจ้ะเป็นจังไดแน่นอนงวดที่ผ่านมาผู้ใดโชคดีกันแน่บ่คันผู้ใดโชคดีแอดมินก็ขอแสดงความยินดีนำเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับชุดนี้เนาะจ้ะก็จะเป็นแนวทางของดุ่ยภรัญต่อด้วยแนวทางของแอดไต้ฟ้าตกท้ายด้วยแนวทางของศิษย์หลวงพ่อเนื่องเด้อพี่น้องเด้อเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้ะพี่น้องจะได้ไปหาจับจอง lottery ติดเอาไว้กันพลาดกันตกรถเนาะพี่น้อง ก่อนสิไปรับชมรับฟังเนาะจ้ะแอดมินก็ขอกำลังแรงใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้ะพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของดุ่ยภรัญกันก่อนเลยจ้ะ ซึ่งเพิ่นก็ให้ตัวเด่นไปที่249เด้อพี่น้องเด้อตัวเด่น249เนาะจ้ะหลัก2ก็ได้แก่21 25และ27ต่อด้วยหลัก4 41 45และ47ต่อด้วยหลัก9ให้ไปที่91 95และ97เด้อพี่น้องเด้อรัฐบาลไทย16เมษายน2568แค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อจ้ะบ่ว่าสิเป็นแนวทางของอาจารย์ดุ่ยภรัญเนาะจ้ะแนวทางของแอดไต้ฟ้าเป็น แล้วก็แนวทางของศิษย์หลวงพ่อเนื่องเนาะจ้ะแค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อแอดมินรวบรวมข้อมูลมาให้เบิ่งแล้วก็เก็บไว้พินิจพิจารณากันเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติและจะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังจะถึกแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมันๆกันทุกคนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปซ้ำนิดก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า